เธอกอดเธอไว้ ไม่ให้ไปไหนเพราะวันนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันและก็ไม่ต้องตามหา ใคร ฉันเคยเป็นคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครอง หัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด เอ้ยจากที่มืดก็พลันสว่างจากที่ห่างก็กลายเป็นใกล้แค่มีเธอเดินข้างกันไปแล้วทำไมของฉันยอมให้เธอไปแต่มีสิ่งใหม่โลกใหม่ชีวิตใหม่แค่วันนี้ฉันมีเธอเธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครอง ฉัน
ท่าทางอ่ะ
อืม
คือมาเลยแล้วคือมันทำให้เราเข้าใจไปว่าน้องไม่ใช่เด็กอายุสิบหกอ่ะคือจริงๆตอนเดินมาหาผมผมว่ายี่สิบต้นๆแหละมั้งเพราะว่ามาดเพราะว่ามาดเขามาดเขาเป็นผู้ใหญ่ไง
หน้าผมแก่เหรอครับ
ไม่ลูกหนูคือแบบว่าดูมืออาชีพอะ
เวลาเวลาเขาร้องเพลง
เออหนู
เนาะ
ใช
มืออาชีพ
ดูเหมือนมีประสบการณ์มาแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่
ใช่สิคะพี่อะตอมน้องเขาเก่งมากค่ะ
นี
โอ้
่
ออกนอกหน้าแล้วเกิน
นานๆทีจะออกหน้าออกตา
ให้แล้วหนึ่ง
มันมันแบบมันใช่อะค่ะ
เออ
มีมีเพิ่มเติมไหมฮะผมผม
ไม่มีค่ะแค่เป็นแบบเอ่อปักเมนปักเมนไม่ใช่
น่ารักน่ารักแต่ว่าเราก็ต้องถามคุณแชมป์ด้วยเพราะว่าตรงเมื่อกี้ก็คือแบบมีลงมีแรปอะไรอย่างเงี้ย
เออในฝั่งแรปให้
เออ
น้องแชมป์
ผมรู้สึกว่าเสียงมีเอกลักษณ์แล้วก็น่าฟังมากนะครับ แต่ว่าขอเสริมเรื่องแรปอีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้ามีน้ำหนักในการแรปบ้าง dynamic ในการแรปบ้าง แล้วก็เพิ่มสัมผัสที่ดูสวยงามขึ้น อาจจะทำให้เราดูเท่มากขึ้นกว่านี้ไปอีกเนี่ย เพราะว่าในการร้องเราดูเป็นมืออาชีพแล้ว การแรปเหลืออีกนิดเดียวเราจะมืออาชีพแล้ว เราแค่เพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ขอบคุณครับ
สาวๆถึงขั้นต้องยกลูกแก้วลูกสุดท้ายให้เลยเพราะอะไรคะพี่ไมค์
เพราะว่าเขาสับขาเขาสับขาหลอกเราค่ะ
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าตอนที่เขาเดินขึ้นมาบนเวทีครั้งแรกอ่ะเขาดูแบบสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
เออ
แล้วพอเขาร้องเพลงอยู่ดีเขาก็เหมือนเล่นอยู่กลางอิมแพกอะค่ะพี่พี่นึกออกไหม <laughs> พอรู้สึกนั้นอะ
อันนี้ใช่
พอรู้สึกแบบเอ้ยแต่ว่าเขาเอาอยู่นะด้วยด้วยด้วยเพลงด้วยเนื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีจุดหนึ่งที่พวกเราสามคนมองหน้ากันเลย ก็คือไอท่อน
ที่เขาสวิตช์จากแรปไปเป็นร้อง
สวิตจากแรป ไปร้องอะค่ะ ทุกคนแบบ <gasps> ทำยากมากทำยังไงอะตะเก๋ทำยังไง
สุดยอดจัดชอบมาก